สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนจ้ะ มื้อนี้แม่ไก่สิพามาเฮ็ดต้มแซ่บเนาะจ้ะ ต้มแซ่บเนื้อ
อันนี้ถุงดีเด้อเนี่ย เขียวๆนี่มันหยังเด้อเนี่ย
ต้มแซ่บเนื้อ เครื่องในเนื้อนะคะ มีครบทุกอย่างพี่น้อง ทั้งเอ็น เอ็นแก้ว แล้วก็เครื่องใน แต่ว่าอันนี้แม่ไก่อันสิลวกก่อนนะจ๊ะพี่น้อง อันนี้ลวกเด้เนี่ย ลวกออกเด้ ซื้อมาสดๆเนาะจ้ะ ซื้อมาสดๆ แล้วก็มาต้มน้ำเดือดๆ แล้วก็เอาเครื่องในลวก แล้วจั่งสิมาเตรียมน้ำต้มใหม่เนาะจ้ะ มึงพี่น้องลวกแล้วแล้วงามๆ เนื้อแหม เนื้อกับเครื่องในพี่น้อง งามงาม ลวกแล้วแล้วก็เอามาเทน้ำออกนะจ๊ะ แล้วก็ล้างด้วยน้ำสะอาดอีกรอบหนึ่งนะคะ เวลาเราออกไปต้มน้ำมันจั่งสิบ่เป็นขุ่นเอเล่ มันก็สิเป็นตาน่ากินนะจ๊ะพี่น้อง แล้วเราก็มาทำน้ำต้มใหม่นะจ๊ะ ทำน้ำต้มใหม่นะคะ อันนี้จะเป็นเครื่องในหรือว่าเอ็นแก้วที่ลวกแล้วนะจ๊ะ อันนี้จะเป็นน้ำต้มใหม่แล้วพี่น้อง เพราะว่าน้ำเดือดแล้วก็เอาเครื่องในที่เราลวกไว้เตรียมไว้เนาะค่ะ
เนื้อ
มีครบทุกอย่าง มีเอ็นแก้ว มีเนื้อเศษ มีหยังทุกอย่างนะจ๊ะ ต้มเครื่องใน
เนื้อผ้าขี้ริ้ว
ต้มแซ่บเครื่องในนะคะ
เขียวๆนี่แม่นถุงดีเด้อนี่ เขียวๆ
เขียวๆนั่นถุงดีพี่น้อง พอแต่น้ำเดือดแล้วก็เอาเครื่องในที่เราลวกไว้นะจ๊ะ
เอาเทเลยเนาะ
เทเลย ใส่ลงไปในหม้อนะคะ ที่เตรียมไว้ บึ๊บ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 นะ อันเขียวๆนั่นถุงดีเด้อพี่น้อง จะได้ขมอำลำ โอ้ย เป็นตาแซ่บ
จักหน่อยจะเอาเคี่ยงใส่
ให้เดือดจักหน่อยเนาะจ้ะ จั่งเอาข่าตะไคร้ใบมะกรูดใส่ แล้วก็สิตุ๋นไว้ จนเครื่องในเปื่อยเนาะจ้ะ
ใส่ก็ได้ แต่ว่าบ่ใส่
ต้มแซ่บเครื่องในนะจ๊ะ วันนี้ต้มแซ่บเนื้อพี่น้อง หลังจากที่น้ำเดือดแล้วนะคะ ก็เอาเกลือใส่นะคะ
ใส่หลาย
เกลือนะจ๊ะ เกลือใส่ แล้วก็จะเอาข่าตะไคร้
ข่า ไคร้ มะขาม ใบมะกรูด
หอมแดง ก็จะมีข่าตะไคร้ ใบมะกรูด หอมแดง แล้วก็บักขามเปียกนะจ๊ะ ตักบักขามเปียกขึ้นบ้างนะยาย เออ
ขามเปียกแม่ไก่ก็ดำดำดอก
ดำมาสร้างถอเจ้าของบักขามขาวอยู่ แล้วก็ต้มนะจ๊ะตุ๋นไปเรื่อยๆจนกว่าเนื้อ
ต้ม ไฟอ่อนๆเด้อน้ำมันจังสิบ่ขุ่น
จะเปื่อย เบิ่งสีสันพี่น้องนี่ล่ะที่เครื่องในที่เราเอามาต้มเอง ต้ม
ฟองมันนี่ก็ตักออกจักหน่อย
น้ <coughs> ำคาวน้ำหยังออกเนาะจ้ะต้มเสร็จแล้วก็เอาไปล้าง
เออ
ล้างดีๆแล้วก็มาตั้งน้ำต้มใหม่พี่น้อง
น้ำต้มสิใสจังซี่ล่ะนี่
ใสน่ากินอร่อยด้วยนะคะ
ก็สิ
ในระหว่างที่รอต้มแซ่บนะจ้าแม่ไก่ก็สิมาตำส้มตำนะจ๊ะนี่น้ำตาลทรายพี่น้อง ใส่ลงไป ตำส้มตำปูนะคะ ไม่ใช่ตำส้มตำอันนี้ผงนัว ตำส้มตำ ปลาร้าเฮานี่แหละพี่น้อง ตำพริกเสร็จแล้วนะจ๊ะก็สิบ่นั่นปานใด เสร็จแล้วแม่ไก่ก็จะเอาน้ำตาลปี๊บลงไป อีกนะจ๊ะ เผ็ดเปรี้ยวหวานเหมือนเดิม ใส่น้ำตาลปี๊บลงไป แล้วก็ชี้ต่ำๆเพราะน้ำตาลปี๊บเป็นก้อน <laughs> เสร็จแล้วแม่ไก่ก็จะเอา เครือเทศลงไปนะจ๊ะโอ้ยปูบ่มีพี่น้อง ปูก็ไม่มีอีก ปูดอง มื้อนี้แม่ไก่ก็สิมีต้มเนื้อนะจ๊ะต้มแซ่บ กับไอ้ ส้มตำ อุ้ย นี่เสียแล้วจ้ะ มะนาวโอ้ย มะนาวน้ำดีมาก น้ำหลายๆพี่น้อง ใส่ลงไปเลยบ่ต้องหยังมากมาย แล้วก็ คุเลคุเล นะคะ ปลาร้า ลงไป หอม หอมน้ำปลาร้า กล้องอาจจะคว่ำซะละไทยเอง หอมจังเลย แล้วก็จะชิมนะคะ ชิม แซ่บ
ตักใส่กะละมังใหญ่ ถ้วยเดียวก็พอหรอก
แซ่บมาก ตำบ่หมดพี่น้อง กินบ่หมด พี่น้อง ดูนะ
เอาพริกใส่
เสร็จแล้วแม่ไก่ก็จะเอาใส่จานนะคะ ก็สิได้ยินเสียงขวดโคกคือเก่าล่ะพี่น้อง มาแซ่บๆนำแม่ไก่เด้อมื้อนี้ ตำบักหุ่งขาดบ่ได้พี่น้อง กูด สีสัน เสียดายบ่มีปูใส่ เดี๋ยวตักต้มแซ่บก่อน ต้มแซ่บสุกแล้วนะจ้าพี่น้อง เฮามาชิมเบิ่งว่าสุกไป สุกแล้วนะคะ สุกแล้ว แล้วก็เตรียมจัดเสิร์ฟนะคะ คนมันไม่ใหญ่ คุเลคุเลหน่อย เออ คุณอ่ะพี่น้องเอ้ย มาเด้อ มากินต้มแซ่บกับแม่ไก่เด้อจ้ามื้อนี้ ต้มแซ่บเนื้อนะคะ คุณน่ะ โอ้ย ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟ มีเครื่องใน มีเอ็นแก้ว
ดำๆนี่คือน้ำมะขามเปียก
นี่ หม้อบักใหญ่คือเก่าเหรอพี่น้อง หม้อใหญ่อีกเหมือนเดิม
ใส่บักนาว
แล้วเราก็จะปรุงด้วยมะนาวนะคะ ต้มขมแล้วจะในหม้อเนี่ย แต่ว่าก็เพิ่มมะนาวนิดหน่อย แล้วก็พริกป่น พริกป่นโรยลงไป บ่ต้องเอาเผ็ดหลาย เพราะว่ามีส้มตำนำนะจ๊ะ แล้วก็ต้นหอมผักชี แล้วก็หอมปีเนาะจ๊ะ หรือผักชีฝรั่งนะคะ
ก็เพิ่มเติมด้วยผงนัวนิดหน่อย
แล้วก็ใส่ผงนัวนิดหน่อยเนาะจ๊ะ เพราะว่าอยู่ในหม้อบ่ได้ใส่ หรือใส่อยู่ โคเลโคเล มาจ้ะพี่น้อง มาแซ่บๆนำกัน โอ้ย น้ำลายไหล ต้มแซ่บ ต้มแซ่บเครื่องในเนื้อนะคะ เอ็นแก้ว
ชิมดูนี่ใส่น้ำปลาบ่
แล้วมันก็จะชิมมึงนะจ๊ะ
ใส่น้ำปลาบ่
เดี๋ยวชิมก่อน ชิมตอนใหญ่ๆ แซ่บ
ใส่
ใส่น้ำปลาหน่อยหนึ่ง พอ
ใส่ดีบ่
พอแล้ว ถ้าผู้ใดมักขมก็ใส่ดีเนาะจ้ะ เพราะว่า
ดี ดีหลาย
อยู่นี่ดีแท้ เฮาไปซื้อมาเฮ็ดเอง <laughs> คลิปนี้กะแม่ไก่กะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ไก่ได้เฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้อง มาแซ่บๆนำแม่ไก่เด้อ แม่ไก่ก็จะมีต้มแซ่บนะคะ กับส้มตำนะคะ ส้มตำพี่น้อง ต้มแซ่บกับส้มตำมาเนี่ย แล้วก็ข้าวเหนียว นี่จ้ะ ต้มแซ่บของเรา พระเอกของเราวันนี้นะคะ ต้มแซ่บ แล้วก็ส้มตำนะคะ แม่ใหญ่หอมคุยแล้ว แล้วผักกระถิน เอ้ย ผักเกษตร <laughs> เกษตรน้ำ ผักกินกับพี่น้อง